ส่วนมากเขาว่าศึกษาคำเดียวส่วนมากเราจะพูดกันเราคือแค่ตำรา แค่ตำราคำเดียวนั่นแหละศึกษานั่นมันถูกไม่ถูก มันถูกว่าอันนี้ เราศึกษาเรื่องของเราตำราเราเนี่ยเป็นเรื่องศึกษาเรื่องของเราเพื่อจะนำไปต่อต้านข้าศึกศัตรูคือกิเลสนั่นเองศึกษาธรรมะตัวนี้ แต่ว่าศึกษาเนี่ยคู่อริเรานะคู่ศัตรูเราศึกษาบทบาทเขาหรือยัง ธรรมะที่เราศึกษาไปแล้วทั้งหมดเนี่ยจะเอาไปทำลายเขาได้อย่างวิธีใด นั่นเนี่ยทีนี้มันต้องศึกษาสองหลายรูปแบบ นี่การฝึกนะการฝึก ไม่ใช่ฝึกแค่ธรรมะอย่างเดียวรู้ธรรมะอย่างเดียวมันต้องรู้กิเลสตัณหาด้วย นี่ก็ว่าศึกษา หาความจริง เพราะกิเลสตัณหาที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ไม่มีสิ่งอื่นใดจะทำลายมันได้นอกจากปัญญาอย่างเดียวเท่านั้น สติอย่างเดียวก็ไม่ได้ สมาธิก็ไม่ได้ เนี่ยปัญญาตัวเนี่ยเป็นตัวที่ว่าทำให้กิเลสกลัว กลัวมากๆลำพัง ถ้าเรามีการศึกษาในตำรับตำราต่างๆมามันกลัวมันไม่กลัว ยิ่งดีท่านไป ผมรู้ยิ่งดี ยิ่งเรียนมากศึกษามากยิ่งดี เพราะอะไรยิ่งดีอะไร เพราะกิเลสจะได้อาศัย ความรู้อันนี้เป็นเครื่องกำบัง เป็นเครื่องกำบังออกตัวได้ ยิ่งรู้มากยิ่งดีกิเลส มันชอบตัวนี้ เนี่ยมันยังออกตัวง่ายๆว่า พอเราจะเริ่มภาวนาปั๊บรู้แล้วอาจคำเดียวนั่นแหละสนหมดจิตทันทีไปไม่ได้ปัญญา หมดทันทีมันรู้แล้วนี่ หรือบางทีกับฟังครูบาอาจารย์เทศอยู่เนี่ยเทศไปเทศไป ก็นั่งฟังเรื่องน่ะก็รู้แล้ว อันนี้ก็รู้แล้ว รู้ทั้งหมดมันทำอะไรไม่ได้ปัญญาหมดจิตทันที นี่เองก็ว่าความรู้ต่างๆถ้าเรา ศึกษามาได้ถ้ารักษาไม่ดีผมเป็นภัยกับตัวเองเช่นเดียวกัน ทำคือกิเลสเอาหลอกตัวเองได้รู้แล้วคำเดียวนะหมดจิตปัญญาไปไม่ได้ นี่ก็ว่าหลักความจริงอย่างหนึ่ง